พี่โยก หนูอยากกินขนมแต่ว่าร้านค้ามันไม่เปิดอ่ะซื้อที่ไหนดี
ที่ปลูกต้นขนมไว้อยู่ไป
ไป
เราไปเอ้ยอันนี้คือต้นเจลลี่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมไปดู มันเป็นต้นวุ้นกับเจลลี่นะ ไม่รู้มันจะออกไหม แล้วนี่ไง
ว้าว
เยลลี่
ไปกันเลยไปดูต้นขนมกัน
วุ้นหรือเปล่า เอาต้นขนมปลูกก่อนนะหรือว่าลาดเขียวนั่นเอง
โอเค โอเค
เจลลี่ก่อน
เดินไปต่อนะคะ วางไว้ค่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุดค่ะสะดุด
นี่ไง ดู ออกเยอะเลยอ้วน
อ้าย
โอ้ย
มันออกดอกค่ะ
มันร่วงใจไปวางไว้ที่เดิม
ร่วงค่ะ
พอใจ ลาดเขียวกับลูกอมสาหร่ายด้วย
เฮ้ย ไหนอ่ะนี่ไง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตทุกคน
แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กินขึ้นไปเอาอย่างใช่ไหมทำไม นี่ไง ลูกอม สาหร่าย อ๋อ ลาดเขียว
นี่ค่ะ ค่ะ
ได้ละเราไปกินกันอ้วน
ไปกินกันเลย ค่ะ
นี่คือขนมที่เราเก็บมาได้ เยอะมาก
ค่ะ
ก็จะมีลูกอม แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็สาหร่ายม้วนแล้วก็สาหร่ายแผ่น ต่อไปก็จะเป็น วุ้นชา
อันนี้เป็นลาดเขียว ลาดเขียว
ใช่ค่ะของโปรดพอใจ ก็เถียวอ่ะ แกะอันไหนกินก่อนดี
ลองกินสาหร่ายดู
เนี่ยจะมีมีด เนี่ย
อีกนานนะคะ
นี่ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้มีโฆษณานะคะไม่ได้มีสปอนเซอร์
ใช่ค่ะ โอ้
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
การหักแบ่งครึ่งเป็นการที่ทุกคนทำหมด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อร่อยมากค่ะ
อร่อย ยังไม่ได้กิน
กินก่อนนะคะ
อืม อร่อย
ใส่นิ้วก็ได้ค่ะ
อืมอืม
อร่อยค่ะมา
อร่อยค่ะ
กินอะไรต่อคะเนี่ย
สาหร่ายอันเนี้ยสาหร่ายแผ่นเอาไว้ที่หลัง
เหมือนเรามากินยั่ว
อันนี้ราดเขียวก่อน
ราดเขียว
ของหวานเอาไว้ปิดท้ายเนาะ
ค่ะ ลูกอมน่าจะกินไม่หมดง่ายหรอกค่ะเพราะว่านาน
อ๋อนี่ค่ะหัวใจ ยังพี่
เฮ้ย
โอ้ย
น่ากลัวมากค่ะ
กินกันเลย ไม่ <laughs> เป็นไรยังไม่ถึง15 วิ
เยอะ อธิบายไม่ออกค่ะ
อร่อยจริงๆ
รู้สึกว่าได้ฟีลแบบคนจีนค่ะแม่จะนุ่นทันฟาน
ใจหนูลองบีบแบบนี้เลย
ลองดูค่ะ
น่ากินมาก
ว้าวเหมือนคลิปคนจีนเลย
ใช่ไหม โอ้โห
ทำ คลิปนี้ก็ค่อนข้างนานนะคะเพราะว่า ขนมหลายมาก
ใช่ พี่จริงว่าจะซื้อเอ้ยพี่จริงว่าจะเก็บลาดเขียวมาสั่งห่อ
ลืมไปค่ะว่า ไม่ได้ซื้อ
มันอร่อยจนแบบ คิดไม่ได้อะ
มันเหมือนแบบซื้อที่ร้านเลยค่ะ โอ้ยเจ็บฟัน
อร่อย มันจะออกแค่ฤดูหนาวให้เราเก็บใช่ไหมอ้วน
คุณก็มองกล้องเลยค่ะ
<laughs> ลืม กำลังดูอยู่ว่ามันมีอีกไหม
กินแบบหน้านิ่งมากค่ะปกติก็จะเห็นยิ้มแบบ วันนี้กินหน้านิ่งค่ะ อร่อยมากค่ะ ได้ฟิลคนจีน
อร่อยไหม เค็มไปหน่อยนะทุกคน ต้นไม้เราไม่ได้รดน้ำ <laughs> ใช่ไหม ทุกวันนี้รดน้ำยัง
หมดแล้ว ไม่เผ็ดมากนะคะ เด็กก็กินได้
อันต่อไป
อร่อยจริง
สาหร่าย สาหร่ายก่อนข้าวของหวาน
ก็เลยค่ะขออนุญาตเอาขยะไปทิ้งก่อน
เฮ้ยเราลืมไปเลย เราจะบอกว่าเก็บรากเก็บไว้กินกับสาหร่ายด้วยเอามาพันอ่ะ
อุ๊ยเราลืม
ลืม
ไม่เป็นไรค่ะ รีบรีบแกะค่ะ รู้สึกว่าเริ่มเผ็ดขึ้น
ว้าว ให้เพื่อนๆดู
เผ็ดเข้าปากค่ะ
อืม อืมแต่ยังไม่กินหมด กินสาหร่ายกับทุกอย่าง ที่เหลือ ไอเดียดีปะ
ไม่
<laughs> เหลือ3 อันค่ะ ต้องมากินคนละอันก่อนค่ะ ครึ่งนึงมาคนละครึ่งนี่เอา แกะช็อกโกแลตเลย แป๊บนึงนะ
เริ่มเริ่มเผ็ดค่ะ
ลืมว่ามีมีดอยู่
อันนี้ให้คุณ
เธอไม่กินกับทุกอย่างหรอ
ไม่ เริ่มเผ็ดค่ะ
ไม่รู้ว่าฉันจะกินอะไร
อันนี้ให้พี่หยกนะคะ
ไม่กินหรอคะอร่อยนะ
ไม่ค่ะ เอาลูกอมเราจะเก็บไว้กินนะคะก็จะไม่ได้ถ่าย ออกดอกไหมคะเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะแป๊บหนึ่ง The Dog ค่ะ อยากกินด้วย รู้สึกว่ากล้องมันแปลกๆนะคะ ได้มั้ง
เอาสุดท้ายสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ แต่ช็อกโกแลตเล่นค่ะ มาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะคะ
มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราหน่อยได้ไหม
<laughs> เห็นไหมทุกคน จะกิน กัดก่อน
ไม่เอาค่ะ
อร่อยมาก มันกินชาไม่ได้ มันกินชาไม่ได้
รู้ได้ไง <laughs> อยากบอกนะคะว่าคลิปนี้ <coughs> อยากบอกนะว่า อยากบอกนะคะ ขออนุญาตค่ะ คลิปที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือการแสดงทั้งนั้น ดูเบื้องหลังได้ค่ะ ใครที่ดูไม่จบก็จะแบบ แม่ ซื้อต้นนี้ปลูกหน่อย ค่ะ เลยต้องมีเบื้องหลังให้ดู ค่ะ
จะกินแบบคนจีนค่ะ
สูงไม่ได้ค่ะ
พี่คะมันแบบสีใสแล้วเราชอบมาก อร่อย เดี๋ยวก็มันไม่มีน้ำแล้วค่ะ ใจว้าว
เขาได้กินก่อนค่ะแต่ดิฉันยังไม่กินค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเก็บไว้กินทีหลัง ให้เขารีวิวคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่
โอ้ อันนี้เป็นลูกอมสี่เหลี่ยมนะคะ
แต่รูปร่างเหมือนโคล่า พูดผิดค่ะ กวาดขยะไปให้เขาค่ะ
เหมือนโคอาล่ามาร์เลย พอใจนิสัยไม่ดีพี่
ขออนุญาตเอาไปทิ้งนะคะเขากินหมดแล้ว
อุตส่าห์ถ่าย ลูกอม ที่ว่าจะเอาไปกิน กับบาร์บี้ โอ้โห ต้องปาดตรงไม้เลยล่ะค่ะ
ใจร้ายอ่ะ ปาดไม้
อะไร
ปาดไม้อ่ะ
อ้าว ทำไม
ปาดไม้อะใจร้าย
ปาดคนที่ชื่อไม้เหรอ
ใช่
ใจละเมอไปเอง ละเมอ เพ้อเจ้อนะพอใจ อร่อยมากที่สุดในโลก อร่อยอร่อย อร่อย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  ที่ซื้อมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ามัน
ยังไม่ได้แกะกล่องค่ะคนหายไปหมดเลยค่ะ ทุกคนคะคนหายไปหมดเลยค่ะ ไปพอใจ เขาบอกให้ดิฉันเข้ากล้องค่ะ งั้นก็ ถ้าเขาไม่มาแล้วก็จบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีเบื้องหลังนะคะทุกคนอย่าลืม ค่ะเบื้องหลัง ต้นขนม ค่ะเห็นไหม
ยากมากและยากมากๆ
นี่ค่ะเราเก็บเอง เห็นไหม เห็นไหมคะ มองไม่ค่อยเห็น